กินหน้าปกหรือเปล่า เวลาพวกเราบูย่านะครับ กินหน้าปกไม่ตัดต่อ ไม่ตัดต่อแน่นอนเป็น มี airboard สีเขียวแล้วก็ถือเวกเตอร์มาแล้วก็พุ่งมายิงโป้งโป้งโป้งแล้วก็เหมือนมีอะไรสักอย่างเวลาหยุดอ่ะ เป็นรูปแชมป์ อย่างนึงก็คือชุด ออกจีนจีนเป็นตัวผู้ชาย เซ็ตก็มีทรงผมเท่อยู่นะ แว่นตาก็เท่อยู่นะ มีอันนี้ด้วยลาย paint หน้าเป็นปิดปากแล้วก็มีหนวด ชุดตัวผู้หญิงก็เท่โคตร มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า มีอยู่ห้าชิ้น ตัวผู้หญิงมีอยู่ห้าชิ้น ตัวผู้ชายมีน่าจะหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ แล้วก็ skin ชาร์จบลัสเมเตอร์ skin ไฟด้วย ดีไหมผมไม่รู้ แค่นี้แหละ แล้วก็โหมดใหม่ หมาป่าเดียวดายโหมดใหม่ หมาป่าเดียวดายจะถามว่าหมาป่าเดียวดายเป็นโหมดใหม่เหรอ มันเข้ามานานแล้ว ใช่ โหมดหมาป่าเดียวดายแรง นั่นเอง เออ หน้าจอเด้ง หมาป่าเดียวดายแรงตัดกันไปเลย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  หนึ่งสอง มา เปิดมาแล้ว แบบที่การันตีเกลือ ดูชุดใหม่กัน นี่ชุดผู้ชายนะครับ ดูดูดูแหมโคตรเท่เยส ข้างหลังเป็นลายมังกรแบบเท่จริงๆ เท่จริง เท่จริง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมัวรีวิว ไม่ได้กิม ขอลองเกมเถอะ อย่าให้เกลือ เฮ้ยเยสเม็ดเดียว พี่แตงโม คนจีนด้วยเหรอ อยู่แคนจีน อ่ะรีวิวต่อ ข้างในแม่งมี อุ้ยสร้อยคอข้างหลังเป็นมังกรกางเกงก็ดีอยู่นะครับนี่เนี่ยโคตรตึงพอแล้ว รีวิวแค่นี้แหละ แล้วรอตัวผู้หญิงต่อขอเล่นให้จบก่อน โหมดนี้น่าจะเจอแบบคนตึงๆ เหมือนซีซีแรงแหละครับ เพราะมันจะขึ้นทีละดาว หัวนั่นนั่นหัวนั่นนั่นโคโน่นั่นนั่น โคโน่นั่นนั่น เอาพันยาไป เอาพันยา อ่า พันยาไป พันยาไป วิฮู วิฮูโคตรทรมานเลยอะ ทรมานคนฝุดๆอะ พันยาไป พันยาไปอ่ะพันยาไปสิ เออ มา ไฮไลท์เหมือนกัน ไม่ต้องเป็นไร อ้าวหัวแตก หัวแตกแล้วเหรอ เม็ดเดียวเองนะ แต่ผมไม่ได้มารีวิวไอ้นั้นหรอก อืม รีวิวชุดใหม่หรือเปล่า อันนี้ใหม่หรือเปล่าครับ ผมไม่รู้นะ ฝากคอมเมนต์ด้วย ผมเพิ่งเห็นด้วย เป็นชุดจีนเลย เดี๋ยวตัวผู้หญิงค่อยนะ เออ เดี๋ยวท้ายคลิปจะโปรโมทช่อง TikTok ด้วย เขาแจกเพชรหนึ่งพันเพชรด้วย เพื่อนนะครับ เพื่อน เพื่อนจะแจกเพชรหนึ่งพันเพชร เฮ้ย กี่เม็ดวะนั่น อ้าวเย็ด ถ่ายไฮไลท์เหมือนกันครับมือ เดี๋ยวจะนานเกินไป พร้อมจะตัดไปตัวผู้หญิงแล้วเนี่ย แม่งนานมาก โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมจะเหลี่ยมเขาแล้วนะครับ ผมจะเหลี่ยมให้เละเลยด้วย เละเละ ผมคือราชาเหลี่ยมครับ อืม ไม่ใช่ราชาเหลี่ยมคนละคน เย็ดปืนเม็ดเดียว เอาเลย ไม่เอาแบบนั้นไม่เป็น เอาไปเนี้ย มือ เออ ผมเหลี่ยมเขาไปดีไหมครับ แบบนี้นานแน่ ถ้าวัดกันแบบเนี้ย ผมว่านาน อัดตัวเละเลย มา โหมดนี้น่าจะมีไฮไลท์เยอะนะ อย่างผมแม่งยังเป็นไฮไลท์เลย เย็ด เกินโอ้โหเล่นเหลือแปด ผมเล่นแค่สองตาพอ ตัดฉาก skin ปืนอันนี้ไม่รู้ใหม่หรือเปล่า ตัดเป็นตัวผู้หญิงกันไปขามุย โอเคครับตัวนี้ตาผู้หญิงมั่งนะครับโอ้โหชุดผู้หญิงก็มีเหมือนผู้ชายเลยครับสักมังเหมือนเป็นมังกรเหมือนกัน แล้วมีผ้า เป็นขาวๆอะตรงคอเนี่ยเหมือนเป็นขนเลยเออก็ขนนี่ว่ะ พูดอะไรของกูเนี่ย ใครใจหนึ่งหนึ่งก็มาได้หมดนะไม่กลัวครับ แล้วตรงเท้าเหมือนเป็นสีทองแล้วตรงใส่ตรงนิ้วอ่ะเหมือนเป็นเล็บอันหนึ่งนะครับแล้วเหมือนใส่แหวนด้วยตรงเนี้ย ประมาณนิ้วนางอ่ะ กับนิ้วกลางที่ใส่เล็บ ฝั่งนี้ เหมือนกันเหมือนกันเลย นิ้วชี้กับนิ้วก้อยใส่แหวนนะ อันนี้ผมใช้ตัวละครมอค่า เฮ้ยเยส กล่องศพกับไอวอลเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิว ไอวอลใหม่ จี เอ็ม เพิ่งเอาเข้ามาใหม่ กับซองกระปอมยักษ์แต่คนละคลิปอันนี้คลิปรีวิวชุดไม่ใช่รีวิว พวกไอวอลกับกล่องศพให้พี่โพสพาซ่ารีวิวไป พี่เขาแม่งรีวิวทีเดียวคลิปเดียวเลย เฮ้ยเย็ด ผมแม่งยังยิงไม่โดนเลยอ่ะหัวเราะ คอนเทนต์กูซ้ำตกเหล็ก บูยาบูยาอะไรครับเพิ่งแพ้มาตาที่แล้ว เออ เออ อืม แล้วข้างในเป็นเสื้อเป็นเสื้ออะไรวะ ไม่ใช่เสื้อดิเป็นแบบกรงเล็บอยู่ตรงคอเออเท่นะแต่ตรงหัวแม่งเหมือนโมโคเลย ลิปสติกใส่แว่นโคตรตึง เยสเยสตึงว่ะเยสเยส เยสตึงเกินอ้าวอันนี้มัน ยิงหัวด้วย ให้เลซี่ลูกซี่ดีกว่า อืมอ่ะ เออ ผมคือไซฟี่ อืมชุดรีวิว เดี๋ยวกล่องศพกับไอวอลเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวทีหลัง ขออันนี้ไว้ก่อน เฮ้ย อืมไม่แอคตอนแรกยังแอคอยู่เลย นี่โคตรตึงอ่ะเออ skin ปืนอืม ตึงกัน ตัวผู้หญิงก็สวยนะ แต่ผมว่าสำหรับผมนะอันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายใครไม่ได้ถามถึงใคร ความคิดเห็นผมส่วนตัวไม่ต้องถามว่าผมเล่นกากเล่นโหด และไม่ต้องมาด่าด้วย ไม่ต้องมาด่าผมว่าเล่นไก่จังโหล อืมนี่ความคิดเห็นของผมส่วนตัวคนเดียวผมว่าตัวผู้ชายสวยกว่าตัวผู้หญิงไม่ได้ถามถึงใครไม่ได้ด่าถึง จี เอ็ม คุณ จี เอ็ม มักโตไม่ได้ด่าถึงแค่ถามว่าตู้มันล็อกมากเลยผมเมาตู้เลย ตู้โคตรล็อก ตู้โคตรของโคตรของโคตรล็อกเลย เฮ้ยปืนลั่นครับปืนลั่นเออปืนลั่น เอออืม บูยา อืม โคตรตึงเออ แล้วไอวอลใหม่กับอะไรสักอย่าง กล่องศพใหม่ราคาเก้าสิบเก้าเพชรกับ ราคาเก้าเพชรกับเก้าสิบเก้าเพชรนะครับไปเติมกันได้นะ เดี๋ยวผมให้โชว์เดี๋ยวผมให้ดูให้ดู คันก็ด้วยคันไม่ให้หรอก อันนั้นอยู่ไหนละอ๋อมันอยู่ในนี้นี่เองลืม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 กล่องศพอยู่ในนั้นแต่ขอดูไอวอลก่อนนะ ไอวอลไอสอวอแล้วก็กระทะด้วยนะผมว่ามันเป็นของเก่า ไม่ใช่ของใหม่ นี่ครับรูปร่างของไอวอลราคาเก้าสิบเก้าเพชรอันนี้เก้าสิบเก้าเพชรขอไปเปิดแสงก่อนแสงหมด แบตเตือนแล้ว นี่แหละที่ผมไม่อัดคลิปนาน แบตเตือนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ อ่านี่ครับไอวอลรูปร่างไอวอลรูปร่างไอวอลผมก็มีแค่สามอันครับผมสายฟรี ไอวอลอะไรก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ส่วนระเบิดนี้ก็ไปรับฟรีนะครับอันนี้ระเบิดฟรี กิจกรรมนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้ นี่ มีหมวกด้วยนะหมวกของโลกิ แล้วก็ป้ายแล้วก็ระเบิดนี่ไงที่ผมแลกไปโป้งเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนสวยว่ะ โคตรสวยเลยเมื่อกี้นี่ระเบิดเด้งได้ด้วยนะครับผมพูดไว้ก่อนระเบิดเด้งได้ด้วย นี่เห็นไหมระเบิดเด้ง อืม สวยจริง ไปซื้อด้วย โคตรดี แล้วรีวิวอะไรต่อดีวะ มีอะไรอีกมั่ง อ๋อ กล่องศพ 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 อ่า กล่องศพอยู่ไหนแล้ววะ เออ นี่ไง นี่นะครับ กล่องศพนี้สำหรับผมเท่มากเลย เพราะข้างบนนี่ ข้างบนนี่ แล้วก็กล่องศพขั้นเป็น เป็นตัวหมากรุก แต่ผมก็ใช้ ไม่ใช้ ผมใช้นี้ อันนี้เท่กว่านะ เท่นิดนึงนะที่ผม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว สำหรับผมเท่โคตร แต่ผมว่าไอของขั้นเท่กว่านิดนึง โอเค แค่นี้แหละ ฝากไม่กด เอ้ย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอร้องเถอะ คลิปที่ตัวเองทำไม่ค่อยมียอดไลค์ เวลาคลิปที่ไปก๊อปชาวบ้านชาวช่องเขามา แม่งมียอดไลค์ดีเด่น บ๊ายบาย